ทำไมเครื่องตัดอ้อยของช้างแทรกเตอร์ไม่มีส่วนลดหรือว่าของแถมเหมือนกับเจ้าอื่นๆเลย ช้างแทรกเตอร์ของเรานะคะ เน้นเรื่องปัจจัยสำคัญของเครื่องตัดอ้อยค่ะ ต้องทำงานได้จริง ทันเวลาในการใช้งาน อะไหล่ต้องเป็นอะไหล่ใหม่ทั้งหมด ชิ้นส่วนอะไหล่ถอดออกได้ง่าย และทำให้ง่ายต่อการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมค่ะ การบริการหลังการขายที่ครบถ้วน หากเครื่องตัดอ้อยของลูกค้ามีปัญหาทีมช่างของช้างแทรกเตอร์พร้อมที่จะบริการให้กับลูกค้าทันทีค่ะ เครื่องตัดอ้อยของช้างแทรกเตอร์มีราคาที่เป็นมาตรฐานเท่ากันทุกตัวแทนเลยค่ะ มีของแถมที่พอเหมาะสมกับการใช้งานได้จริงค่ะ จึงได้รับการยอมรับจากลูกค้ามากกว่าสินค้าที่มีของแถมหลายรายการค่ะ แต่ไม่ทราบถึงปัญหาในอนาคต สิ่งที่ถูกจะกลายเป็นสิ่งที่แพงค่ะ ไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้ให้ปวดหัวต้องเลือกเครื่องตัดอ้อยของช้างแทรกเตอร์ค่ะ มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งต่อเนื่องยาวนานถึง สิบเจ็ด ปีเลยค่ะ หากท่านใดนะคะที่สนใจเครื่องตัดอ้อยของช้างแทรกเตอร์ สามารถติดต่อน้องแอนโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า ศูนย์ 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 สาม สอง หรือสามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีได้เลยค่ะ